ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Line Ranger อ้าวไม่ใช่นะครับผมเราได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Free Fire นะครับผมอ่านะฮะไม่ใช่ Line Ranger นะส่วนนี้ผมมึนไปหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะครับ กำปั้นแห่ขอบบ้านนะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมว่ากิจกรรมนี้นะครับผมจะเล่นยังไงหรือว่าเป็นแค่กิจกรรมอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูกันเลยนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาครับมาดูกันเลยดีกว่าครับผมก็สำหรับกิจกรรมกำปั้นแห่ขอบบ้านนะครับผมก็จะเข้ามาในรูปแบบของการหมุนสล็อตนะอย่างที่เห็นกันเลยนะครับว่า เขานะครับจะให้เรานะครับทำการหมุนสล็อตก็เช่นเดิมเลยนะครับว่าถ้าเป็นแนวหมุนสล็อตนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็คือว่าให้เราสามารถเลือกนะครับผมของรางวัลที่เราไม่อยากได้สองชิ้นนะครับออกไปก่อนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราสามารถเลือกของรางวัลที่เราไม่อยากได้ออกไปก่อนนะสมมุติว่าผมไม่อยากได้ในส่วนของ อะไรดี กล่องสุ่ม skin ปืนดีไหมอันนี้สมมุติว่ากล่องสุ่ม skin ปืน skin นี้นะครับเพราะว่าผมมีแล้วผมไม่อยากได้ใช่ไหมผมก็คลิกไปอันหนึ่งครับผมส่วน skin นี้ผมยังไม่มีถูกต้องไหมครับผมผมเอาดีกว่า แล้วก็เอาไปในส่วนของกล่องศพนี่ออกไปแล้วกันเพราะกล่องศพนี่ผมมีแล้วนะครับส่วนรูปซูซี่วันนี้ถามว่าผมมีก็มีแล้วนะแต่ว่าเราก็สามารถเลือกออกได้นะครับผมในส่วนของของที่เราอยากให้เอาออกถึงแม้ว่าเรามีแล้วนะครับแล้วก็ออกได้แค่สองชิ้นครับไม่ใช่ออกได้ทุกชิ้นนะออกได้แค่สองชิ้นคือแม้เรายังไม่มีก็ออกได้แค่สองชิ้นหรือถ้าเรามีแล้วนะครับมีครบทุกชิ้นเลยเราก็ไม่เอาสุ่มครับหรือว่าถ้าเรามีแบบสามสี่ชิ้นในนี้แล้วนะครับแต่เราเอาออกได้แค่สองชิ้นนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสได้ของรางวัลที่เรามีแล้วซ้ำอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่านในส่วนนี้นะครับก็ตอนนี้ผมเอาออกไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนะครับกล่องสุ่ม skin ปืนนะขอลูกซองเนาะนะครับนี่แล้วก็เป็นกล่องศพนะครับ skin กล่องศพนะครับนี่โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิกยืนยันเลยครับเมื่อเรายืนยันแล้วนะครับเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะซึ่ง ในการสุ่มรอบแรกนะครับผมเราจะเสียสิบเก้า diamond นะครับในการสุ่มรอบที่หนึ่งครับผมนี่นะครับเสียสิบเก้า diamond นะผมรอบที่สองก็จะเสียสี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้านะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาอ่านง่ายนะครับผมที่เครื่องหมาย question mark หรือว่าเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะครับเข้ามาอ่านได้นะครับว่าสุ่มแต่ละรอบนะครับเสียครั้งละกี่ diamond นั่นเองนะครับก็จะมีบอกอยู่นะครับไปครับสิบเก้า diamond แรกครับผมมาดูกันครับว่าจะออกหรือเปล่าครับผมเสียสิบเก้า diamond นะครับ โอ้ ได้มาเป็นในส่วนของรูปซูซี่ครับผมซึ่งรูปซูซี่ผมมีอยู่แล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นนี่ห้าชิ้นส่วนแขนเนาะนะครับแล้วเราก็สามารถสุ่มกรอบได้ซึ่งเราจะไม่มีโอกาสได้รับของรางวัลซ้ำแล้วนะครับที่เราเอาออกแล้วก็ที่เราสุ่มไปแล้วนะครับ อ่าอะไรเนี่ย ไปกรอบไปแหกขอบบ้านนะ นะครับไปต่ออีกรอบหนึ่งครับผมเก้าสิบเก้า diamond ครับรอบสุดท้ายแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะออก โอ้เกลือเลยครับเกลือจริงๆนะผมได้มาเป็นกล่องสุ่มนะครับมาเปิดเลยแล้วกัน ได้มาสามวันนะครับ skin ปืน เอ็ม แปดสอง บี นะครับผมก็คือ sniper นั่นแหละ sniper เอ็ม แปดสอง บี นะครับที่ผมได้มานะครับนี่ นะครับเพราะเราสุ่มเกาะก็มีโอกาสได้รับแล้วนะครับผมหนึ่งในสี่อย่างนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเรียกว่านะพื้นหลังเนาะประกอบรูปโปรไฟล์นะครับผมถ้าผมสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond แน่นอนครับว่าผมจะได้กรอบรูปโปรไฟล์แน่นอนอันนี้เลยนี่ก็อันนี้แน่นอนครับมีออร่านะ สวยอยู่นะ กรอบรูปโปรไฟล์นี่ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยเลยนะดูดิมีออร่าอยู่นะมีออร่ามีออร่าครับสวยอยู่สวยอยู่ก็ใครที่จะสุ่มก็สุ่มต่อได้นะครับผมนี่แล้วก็จะมีเซตนี้ผมเพเซตขอบบ้านเนาะ เซตนี้ก็สุ่มเยอะๆหน่อย นะครับผมผมสุ่มประมาณนี้ไปแล้วก็สุ่มไปแค่สามรอบพอนะครับสิบเก้า diamond สี่สิบเก้า diamond หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับสามรอบพอ นะครับไม่อยากสุ่มเยอะเนาะเพราะว่าผมก็จะได้เก็บ diamond ไว้ทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับเพราะว่ามีหลายๆกิจกรรมที่ผมยังไม่มาเล่นแล้วก็ยังไม่มารีวิวเนาะในเกม Free Fire ใช่ไหมครับผมผมก็จะพยายามเก็บ diamond นี่แหละครับเพื่อไปรีวิวในส่วนของแต่ละกิจกรรมที่ผมยังไม่เคยนำมารีวิวเลยเข้าใจไหมอ่าอะไรอย่างเนี้ยนะครับโอเคครับผมก็ กิจกรรมที่หนึ่งก็จบไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของกิจกรรมกำปั้นแหกขอบบ้านนะครับผมระเบิดพระสุธาล่ารับไอเทมเต็มอิ่มนั่นเองนะครับผมก็ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยซึ่งเป็นกิจกรรมแรกที่ผมได้เข้ามาฝากนะครับในคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันกิจกรรมนี้นะครับน่าสนใจมากๆก็สำหรับใครที่อยากจะแบบมาเล่นนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้นะครับนะนะครับ สำหรับกิจกรรมถัดไปนะครับผมที่จะเข้ามาฝากนะครับก็คือกิจกรรมนี้ครับผมกิจกรรมของร้านค้าโมโคนะครับผมตอนย้อนรอยวันหวานนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ด้วยเห็นไหม เขียนไว้ว่ากิจกรรมใหม่อยู่เห็นไหมครับนี้กิจกรรมใหม่ครับสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ห้ามีนาจนถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาครับผมอ่ากิจกรรมนี้นะครับระยะเวลากิจกรรมประมาณหกถึงเจ็ดวันเนาะสัปดาห์หนึ่งแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูรายละเอียดของกิจกรรมนี้กันดีกว่านะครับว่า ภายในกิจกรรมนี้นะครับจะ มีรายละเอียดนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเราจะเข้ามาดูกันเลยดีกว่าเนาะไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง มาแล้วครับผมก็มารอแป๊บหนึ่งนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ภายในนี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าก็จะมีรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็ รางวัลพิเศษซึ่งให้เรานะครับสามารถเลือกของรางวัลที่เราอยากได้ได้นั่นเองนะครับนะให้เราสามารถเลือกของรางวัลได้นะสมมุติว่า ผมอยากได้ในส่วนของอันนี้เป็นรางวัลใหญ่ผมอยากได้เป็น skin ice wall นะครับนี่นะครับเราอยากได้เป็น skin ice wall ครับเราเลือกได้แค่อย่างเดียวนะ ผมอยากได้เป็น skin ice wall นะครับส่วนรางวัลพิเศษนะครับผมผมอยากได้เป็นในส่วนของอะไรดี ดื่มชาแล้วกัน นะครับนี่อ่านะครับเมื่อเราเลื่อนแล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงของรางวัลได้อีกแล้วนะครับคือเลื่อนแล้วคือเลื่อนเลยนะครับในส่วนนี้นะครับก็คลิกยืนยันไปครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็สำหรับในการสุ่มนะครับรอบแรกนะครับผมเราจะเสียเก้า diamond เนาะในการสุ่มรอบแรกในนี้ในที่ประกาศคือชื่อมาไม่มีบอกนะครับว่าเสียคารากิ diamond นะครับแต่ว่ารอบแรกอย่างที่เห็นเราเห็นเลยนะครับว่าเราจะเสียค่าสุ่มนะครับ คันแรกเก้า diamond นั่นเองนะครับของเราก็จะมีอยู่ประมาณหกชิ้นนะครับนี่ก็จะมีเป็นคูปอง diamond royale นะครับมีเป็นในส่วนของสุ่ม skin ปืนกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับนี่แล้วก็เป็นของรางวัลที่เราเลือกมาสองชิ้นนะครับที่เราสามารถเลือกคัส skin แฟชั่นก็ได้หรืออะไรก็ได้ค่าขาก็ได้นะครับผมพันรางวัลพิเศษแล้วก็รางวัลใหญ่นะครับสามารถเลือกได้เลย นะครับแล้วจากนั้นมากดสุ่มกันเลยดีกว่าครับเก้า diamond ครับผมอะไรจะออกครับ ล็อกเกอรี่จะออกที่อะไรครับเก้า diamond นะออกมาที่ในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืน Midnight Mafia นะ เราขับไปเราจะเสียสี่สิบเก้า diamond ในการสุ่มนะครับไปต่อครับสี่สิบเก้า diamond ครับ หวยจะออกที่ไหนหวยจะออกที่ไหน เฮ้ยได้มาเป็นเลสมูไลนะครับ เราขับไปเราจะเสียหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond ในการสุ่มนะครับไปต่อแล้วกันเพราะว่ายังไงก็คุ้มอยู่นะยังไงก็คุ้มอยู่นะครับเพราะว่ากล่องสุ่ม skin ปืนห้าใบก็มูลค่าเท่ากับสามร้อย diamond แล้วเนาะแต่เราเสียไปแค่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับ ขับไปเราจะเสียสามเก้าเก้านะขับไปเราจะเสียสามเก้าเก้าแล้วนะครับผมก็จะแพ้ขึ้นเรื่อยๆสามเก้าเก้าเป็นสี่เก้าเก้า หกเก้าเก้าเนาะประมาณนั้นนะครับมันจะสุขาอยู่ที่ประมาณหกเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้านะครับประมาณนั้น นะครับสุดๆเลยประมาณหกเก้าเก้าเนาะก็ใครที่อยากสุ่มจนครบ ก็สามารถที่จะเข้ามาทำการสุ่มได้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมร้านค้าโมโค่ซึ่งผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นี่คือของรางวัลที่ผมสุ่มไว้ทั้งหมดเลยนะนี่ให้ดูเลยนี่เห็นไหมครับก็จะเป็นกล่องสุ่ม Midnight Mafia นะครับผมกล่องสุ่มได้รับ skin ปืนนะครับผมเลสมูไลนะครับนี่ เห็นไหมครับแล้วก็คูปองแลกเปลี่ยนอาวุธปืนนะครับผมห้าใบ นี่คือของรางวัลที่ผมสุ่มได้รับทั้งหมดเลยนะครับผมจากกิจกรรมนี้นะครับผมนี่น่าสนใจมากเห็นไหมครับของรางวัลที่ผมสุ่มได้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะก็หมดไปประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณสามร้อยกว่า diamond ประมาณสามร้อย diamond นะครับไม่คือสามร้อยดีใช่ไหมสองร้อยกว่าสองร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นนะครับประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ diamond ที่ผมหมดไปแต่ว่าก็คุ้มอยู่นะครับกับสิ่งที่ผมเสียไปนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้รับกลับมานะครับประมาณนี้ไปนะนะครับผมผมก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้ฝากกิจกรรมร้านค้าโมโค่ไว้ด้วยนะก็สำหรับใครที่อยากจะแบบเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้นะครับผมร้านค้าโมโค่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับอ่าน่าสนใจอยู่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับฝากไว้ด้วยโอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะหมดแล้วล่ะก็จะมีแค่ S F Free Fire นะครับผมที่มีพี่ไอพาริสนะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับนี่เห็นไหมครับก็คือให้เรานะครับส่งรหัสใต้ฝา S สองฝานะครับก็มีสิทธิ์รับไปเคฟสู่ซีกว่าใครนะครับผมรับเป็น skin S ดับกำนานะครับแบ็คคากนะแล้วก็ skin S กาแฟฮายาโกะผู้พิการนั่นเองนะครับเป็น skin แฟชั่นของเสื้อผ้าคายาโกะนั่นเองซึ่งจะมีของรางวัลใหญ่อยู่สองชิ้นนะใน S Free Fire นะครับผมอันนี้ S S Free Fire นะครับฝากไปด้วยนะครับประมาณนี้เนาะไม่น่ามีกิจกรรมอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับนะนะครับก็เอาไปว่านะครับผมในคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอบคุณเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็การเริ่มต้นเลยนะครับรีวิวกิจกรรมแรกนะครับโดยคือกิจกรรมสุดท้ายขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าในคลิปหน้าเราจะมารีวิวกิจกรรมอะไรอีกนะครับกับว่าจะมาคลิปนี้ผมเปา ที ดับเบิลยู เอส ก็จะก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆกันละคนนะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆสวัสดีครับ